สวัสดีค่ะเด็กๆครูแหม่มนะคะ
สวัสดีค่ะคุณปาค่ะ
สัปดาห์นี้ครูปาอยากทราบไหมคะว่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
อยากรู้จังเลยค่ะคุณแม่
แต่ครูแหม่มยังไม่บอกนะคะ ก่อนอื่นครูแหม่มอยากให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกับครูแหม่มก่อน โดยการร่วมกิจกรรมเคลื่อนไหวเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปร่วมกิจกรรมกันเลยค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากร่วมกิจกรรมเคลื่อนไหวกันไปแล้ว พอจะทราบหรือยังคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คุณครูจะบอกให้ก็ได้ค่ะ ว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประสาทสัมผัสค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว เราจะมาดูกันเลยค่ะว่า มีอะไรกันบ้างเอ่ย
เรามาเริ่มจากดวงตาทั้งสองข้างของเรานะคะ เด็กๆพอจะทราบกันไหมคะว่าดวงตาของเราไว้ทำอะไรคะ เก่งมากค่ะ ดวงตาของเราไว้ใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ ทำให้เรามองเห็นคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็เดินไปมาได้ตรงทางด้วยนะคะ
ค่ะ หู หูใช้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆ หูใช้สำหรับในการฟังเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถึงเสียงดัง เสียงเบา เช่น เวลาเด็กๆได้ยินเสียงรถไฟ เด็กๆจะรู้สึกว่าเสียงมันดังหรือมันเบาคะ อ๋อ เสียงมันดังใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณครูเกิดพูดกับเด็กๆเนี่ย พูดกระซิบ เด็กๆจะได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยิน แสดงว่าคุณครูพูดเสียงดังหรือเสียงเบาคะ อ๋อ แสดงว่าคุณครูก็จะพูดเสียงเบาๆใช่ไหมคะ
จมูกมีไว้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อเราดมดอกไม้เราจะรู้สึกยังไงคะเด็กๆ หอมสดชื่นใช่ไหมลูก หรือเมื่อเราเดินผ่านกองขยะ เราจะรู้สึกเป็นยังไงคะ เหม็น
ต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักลิ้น ลิ้นที่อยู่ในปากของเรา ใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆ เมื่อเราชิมมะนาว เราก็จะรู้สึกเปรี้ยวใช่ไหมคะ และเมื่อเราชิมน้ำหวาน เราก็จะรู้สึกหวาน และเกลือที่จะให้รสชาติเค็มเมื่อเรารับรสเข้าไปนะคะ
และสัมผัสสุดท้ายก็คือกายสัมผัสค่ะ ในที่นี้คุณครูจะหมายถึงมือค่ะ มือของเรานั่นเอง มือใช้หยิบจับสิ่งต่างๆค่ะทำให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เช่น ถ้าเราสัมผัสหิน เราจะรู้สึกแข็งค่ะ ส่วนเราสัมผัสตุ๊กตา เราก็จะรู้สึกว่ามันนิ่มมากค่ะ
สรุปประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ตาเราก็เอาไว้มองสิ่งต่างๆ หูเราก็เอาไว้ฟังเสียง จมูกเราก็เอาไว้ดมกลิ่น ลิ้นเราก็เอาไว้ชิมรส กายสัมผัสเราก็เอาไว้รับรู้ความรู้สึกต่างๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะสำหรับคลิปนี้ เอะเราคงต้องจากกันแล้วนะคะ
ยังค่ะ ยังค่ะ ยังไม่จบนะคะคุณแม่
อ้าวเหรอคะ
ยังมีกิจกรรมอะไรอีกเหรอคะ
เป็นกิจกรรมสนุกๆค่ะ
ให้เด็กๆทำอะไรเหรอคะคุณนิ้ง
อ๋อคุณปลาจะให้เด็กๆส่งคลิปชิมรสชาติอาหารที่เด็กๆชอบนะคะ และให้เด็กๆบอกรสชาติมาด้วยนะคะ
โดยการส่งคลิปมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะเด็กๆ
สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย